เรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัฒน์นุ้ยผมนะคะ แล้วก็เรียนท่านอาจารย์ธิดารัตน์ที่เป็น commentator นะคะ แล้วก็สวัสดีท่านแขกผู้รับฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวภาริยาทาบโลหะนะคะ วันนี้จะนำเสนอบทความเรื่องแนวทางการพัฒนาชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพกรณีศึกษาโรงเรียนพุทราพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ก็คือว่าจากการที่เราก้าวข้ามผ่านศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปทั้งทางด้านสังคม เทคโนโลยี วัฒนธรรมนะคะ รวมไปถึงการศึกษาก็ต้องเปลี่ยนด้วยค่ะ ทีนี้ระบบการศึกษาก็เลยต้องเปลี่ยนก็คือใช้คำว่าก้าวข้ามสาระวิชาค่ะ ไปสู่การเรียนรู้ทักษะเพื่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับทักษะการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำคัญยังไงเนี่ย ก็คือเป็นเป็นยุคที่กล่าวได้ว่าเป็นยุคที่ความรู้มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าแค่เพียงเอ่อเลื่อนเลื่อนเลื่อนปลายนิ้วเนี่ยความรู้ก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับที่ทิวริงและฟาเดลได้กล่าวไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เนี่ยก็คือเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันว่าการศึกษาเนี่ยหรือว่าการทำงานของครูที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างโดดเดี่ยว ก็คือว่าครูไม่สามารถแบ่งแยกงานกันทำตามสายงาน หรือว่าทำงานภายในกรอบแนวคิดที่มุ่งเนื้อหาเพื่อการสอนมากกว่าการเรียนรู้เช่นเดิมได้อีกต่อไปเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นที่มาที่กระทรวงศึกษาธิการก็เห็นความสำคัญว่าจากการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า พี แอล ซี Professional Learning Community ก็คือเอ่อหลังจากนั้นกระทรวงศึกษาธิกระทรวงศึกษาธิการก็กำหนดนโยบายว่าให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยทำ พี แอล ซี ค่ะ โรงเรียนพุทราพิทยาคมเองก็มีการทำ พี แอล ซี แต่ว่าเป็นการทำ พี แอล ซี ที่ไม่ได้ทำกำหนดเป็นรูปแบบชัดเจน ดังนั้นก็คือ พี แอล ซี ของโรงเรียนพุทราเนี่ยไม่ได้หลังจากที่เราได้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนมาแล้ว หรือว่าผลจากการประเมินสมศเนี่ยเราไม่ได้เอาผลไปทำไปประเมินต่อไปพัฒนาต่อว่าเราจะร่วมกันพัฒนาในจุดนี้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นจุดที่โรงเรียนพุทราพิทยาคมขาด แล้วก็รวมถึงการดำเนินการ พี แอล ซี เนี่ยเราทำไปเป็นเทอม แต่ว่าเราขาดการรายงาน แล้วก็การสะท้อนผลอย่างเป็นระบบก็คือว่าทำไปแต่ละเทอมเราไม่ได้รายงานอย่างจริงจังว่าในแต่ละเทอมเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เราบรรลุเป้าหมายไหม หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป้าหมายถัดไป หรือว่าเราจะรีแบบรีไซเคิลอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำเพื่อพัฒนาปัญหานี้อีกครั้งอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็เลยเป็นเป็นความสำคัญของการที่ผู้นำเสนอจะหาแนวทางเพื่อพัฒนา พี แอล ซี ของโรงเรียนพุทราพิทยาคมค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยก็คือเพื่อศึกษาองค์ประกอบของชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ แล้วก็ศึกษาแนวทางการพัฒนา พี แอล ซี จากโรงเรียนที่มีการปฏิบัติไปเลิศต่อไปจะขอใช้คำว่า best practice นะคะสำหรับกรอบแนวคิดในการวิจัยก็จะเริ่มจากการ ศึกษา องค์ประกอบค่ะจากการรีวิวเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องบทความ งานวิจัยทั้งในและต่างประเทศ ก็คือได้มาเป็นองค์ประกอบซึ่งได้จากการศึกษาทั้งหมด สิบสามเอ่อสิบสาม แหล่งที่มา แล้วผู้วิจัยก็ทำเป็นตารางสังเคราะห์โดยเลือก ที่ได้สี่องค์ประกอบนี้มาก็คือได้สี่ได้จากองค์ประกอบที่มีความถี่สูงก็คือตั้งแต่ สิบ ขึ้นไปจาก สิบสาม ค่ะ ได้มาเป็น สี่ องค์ประกอบนี้ จากนั้นก็มาศึกษาสภาพการดำเนินงานว่า พี แอล ซี ที่พุทราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยในแต่ละองค์ประกอบเราขาดอะไรบ้าง พอได้สิ่งที่ขาดมาแล้ว เราก็นำสิ่งที่ขาดไปศึกษาแนวทาง พี แอล ซี จากโรงเรียนที่เป็น best ว่าใน สิ่งที่เราขาดใน สี่ องค์ประกอบเนี่ยโรงเรียนที่เป็น best เขามีแนวทางยังไง แล้วก็จะได้ซึ่งแนวทางการดำเนินงาน พี แอล ซี ของโรงเรียนพุทธพิทยาคมต่อไปค่ะสำหรับความสำคัญของการวิจัยนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง ทราบองค์ประกอบ แล้วก็ได้สิ่งที่ได้ทั้งหมดก็คือจะเป็น สาม แนวทางก็คือ หนึ่ง แนวทางในการพัฒนา พี แอล ซี แนวทางในการพัฒนาบุคลากร แล้วก็ได้โรงเรียนเนี่ยก็จะได้ข้อมูลสารสนเทศนำไปพัฒนาครูเพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน แล้วก็โรงเรียนที่มีบริบทคล้ายคลึงกัน สามารถนำรูปแบบ พี แอล ซี ที่เราทำขึ้นเนี่ย ไปปรับประยุกต์ใช้ได้สำหรับคำว่าบริบทคล้ายคลึงกัน ก็คืออาจจะเป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็ก หรือว่าเป็นโรงเรียนที่ครูไม่ได้ครบชั้น หรือว่าไม่ได้ครบสาระวิชาค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานวิจัยก็จะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง เริ่มที่การศึกษาเอกสารแนวคิดทฤษฎี งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ส่วนตัวแปรที่เราศึกษาก็คือนั่นแหละค่ะเเราศึกษาองค์ประกอบมาก่อน จากตารางสังเคราะห์ แล้วก็จะได้เป็น สี่ องค์ประกอบขึ้นมา ใช้แบบบันทึกเอกสาร เสร็จแล้วก็จะมาทำการ Content Analysis หรือวิเคราะห์เชิงเนื้อหา ก็จะทำให้เราทราบบริบทและประเด็นความต้องการของ พี แอล ซี ที่ โรงเรียนพุทธพิทยาคมค่ะสำหรับขั้นตอนที่ สอง ก็จะเป็นการศึกษาบริบทชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพโดยศึกษา สอง ตัวแปรก็คือ หนึ่ง ความต้องการ แล้วก็บริบทใน สี่ องค์ประกอบที่ได้มาจากขั้นตอนที่ หนึ่ง โดยผู้วิจัยทำการโฟกัสกลุ่มค่ะ ทีนี้ การโฟกัสกลุ่มก็คือ กลุ่มตัวอย่างได้มาจาก กลุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจง purposive sampling ก็คือว่าผู้อำนวยการ หนึ่ง คน แล้วก็ครูโรงเรียนพุทธพิทยาคมทั้งหมด สิบห้า คน หนึ่ง คนกับ สิบห้า คน อันนี้หมายถึงทั้งโรงเรียนแล้วค่ะ ก็เลยเป็นการเจาะจงกลุ่มเป้าหมายว่าจะเอาเท่านี้ค่ะสำหรับในขั้นตอนที่ สาม นะคะ เป็นการศึกษาแนวทางการดำเนินงานชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียนที่เป็น best practice ตัวแปรที่ศึกษาก็คือศึกษาแนวทางค่ะว่าโรงเรียนที่เป็น best เนี่ย แนวทางทั้งหมด สี่ องค์ประกอบที่ผู้นำเสนอได้มา โรงเรียนที่เป็น best ทำยังไงบ้างค่ะ โดยใช้แบบสัมภาษณ์กึ่งโครงสร้าง ค่ะสำหรับ แบบแบบสอบถามที่เป็นกึ่งโครงสร้างก่อนจะนำไปใช้ มีผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด สาม ท่านค่ะ ก็คือเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้วก็ศึกษานิเทศ แล้วก็ผู้อำนวยการของโรงเรียนที่เป็นเบสค่ะ ก่อนก่อนที่จะนำแบบสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์จริงๆค่ะ โดยที่พื้นที่เป้าหมายและกลุ่มเป้าหมายก็คือเวลาไปสัมภาษณ์เบสก็คือเป็นการเจาะจงเหมือนกันว่าโรงเรียนที่เราเลือกเป็นเบสเนี่ยก็คือจะต้องได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไป โดยมีผู้ให้ข้อมูลก็คือเจาะจงเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นผู้บริหารของโรงเรียนนั้น แล้วก็เป็นครูผู้เกี่ยวข้องกับกิจกรรม พี แอล ซี อันนี้อาจจะหมายถึงที่เป็นหัวหน้างาน พี แอล ซี ค่ะ ก็คือเจาะจงไปเลยว่าผู้อำนวยการหนึ่งท่าน แล้วก็คุณครูหนึ่งท่านค่ะสำหรับผลการวิจัยนะคะ ก็จะได้เป็นองค์ประกอบ สี่ สี่องค์ประกอบของ พี แอล ซี ที่ได้จากการสังเคราะห์นะคะ หนึ่งก็คือมีค่านิยมบรรทัดฐานและวิสัยทัศน์ร่วมกัน สอง รับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกัน สาม พัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและประสานความร่วมมือกันค่ะสำหรับในด้านแนวทางตามองค์ประกอบทั้งสี่นะคะ ในด้านแนวทางการมีค่านิยมบรรทัดฐานและวิสัยทัศน์ร่วมกันเนี่ยก็คือว่าต้องเริ่มที่การสร้างเป้าหมายร่วมกัน อันนี้ผู้บริหารต้องเป็นคนทำก็คือว่ามีการประชุมกำหนดว่าเราจะต้องมีคุณค่าร่วมสำหรับคุณค่าร่วมเนี่ยก็คือว่าเอ่อให้จับที่การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ อันนี้คือคุณค่าร่วมที่มีร่วมกัน โดยที่ผู้บริหารเป็นคนดำเนินการ สองก็คือแนวทางด้านการรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกัน อันนี้ก็คือโรงเรียนที่เป็นเบสเนี่ยก็คือว่าจะจัดตั้งชุมชน โดยที่แต่ละชุมชนเนี่ยจะมีสมาชิกตั้งแต่ สามถึงสี่ คนแค่นี้เพื่อร่วมกันค้นหาวิธีการใหม่ๆมาใช้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน หรือพัฒนานวัตกรรมค่ะสำหรับแนวทางด้านการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือมีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการพัฒนาแผนพัฒนาสื่อโดยที่ผู้บริหารเป็นคนสนับสนุนในด้านความรู้ทั้งวิทยากรภายในแล้วก็จากภายนอก แล้วก็สี่แนวทางด้านประสานความร่วมมือก็คือว่าทุกวงรอบจะมีการ reflect แล้วก็แต่ละชุมชนเนี่ยมี model teacher ค่ะสำหรับการสรุปผลการวิจัยนะคะจากสี่องค์ประกอบในองค์ประกอบแรกที่มีการแชร์บรรทัดฐานค่านิยมแล้วก็วิสัยทัศน์ร่วมกันเนี่ยก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าต้องมีคุณค่าร่วมแล้วก็ผู้บริหารเป็นคนสร้างแรงจูงใจรวมถึงให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้กำลังใจ สอง มีการจัดทำปฏิทินและแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนค่ะสำหรับการต่อมาในในองค์ประกอบที่สองก็คือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกันเนี่ยก็คือร่วมกันพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกันพัฒนานวัตกรรมแล้วก็สมาชิกในแต่ละชุมชนเนี่ยก็คือว่าคุณครูแต่ละคนเนี่ยมีความถนัดต่างกันทีเนี้ยในแต่ละชุมชนที่ตั้งขึ้นเนี่ยก็คือตั้งขึ้นจากความถนัดที่คุณครูมีว่าเราจะพัฒนานักเรียนไปในทางนี้สำหรับทางนี้ก็คือทำเป็นนวัตกรรมขึ้นมาอันนี้แหละค่ะเป็นการ พัฒนาเป็นการรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกัน ต่อไปเป็นการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องก็คือว่าในแต่ละวงรอบเราจะมีทั้งหมด เราจะมีขั้นตอนก็คือ plan do see reflect ก็คือว่าหลังจากที่ทำแต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องมีการสะท้อนผลเพื่อที่ว่าเราจะช่วยกันดูว่าสิ่งไหนที่ขาดหายไปค่ะ แล้วก็มีการสะท้อนผลสรุปผล ร่วมกันอยู่ทุกๆวงรอบค่ะสำหรับการร่วมมือที่เป็นองค์ประกอบที่ สี่ ก็คือว่ามีการนำเสนอนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น แล้วก็เมื่อดำเนินการเสร็จแต่ละวงรอบแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการมาสรุปผลว่าเราจะกำหนดแผนใหม่ เพราะว่าแผนเดิมมันสำเร็จแล้ว หรือว่าเราจะต่อยอดแผนเดิมร่วมกัน ถ้าแผนเดิมมันยังไม่เสร็จ แล้วก็จะต้องได้รับการสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็การติดตามจากผู้บริหาร โดยที่มองว่าผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ครูที่สอนเนี่ยไม่แบ่งแยกว่าเป็นศิษย์ของฉันหรือเป็นศิษย์ของคุณ แต่ว่าเราจะพัฒนาผู้เรียนร่วมกันรวมถึงการมี model teacher ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้นะคะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าโรงเรียนที่จะ นำแนวทางนี้ไปใช้เนี่ยก็คือว่าจะต้องมีการกำหนดหลักการและวัตถุประสงค์ร่วมกันโดยที่ stakeholder ทั้งหมดก็คือว่าบุคลากรหรือว่าชุมชนเนี่ยจะต้องมาร่วมกันกำหนดว่าสิ่งที่เราอยากได้จากโรงเรียนในการเป็นเป็นข้อตั้งต้นของ พี แอล ซี เนี่ยเราจะต้องกำหนดร่วมกันเพื่อว่าให้ทุกคนเนี่ยมีมีความตระหนักร่วมกันว่าเราจะพัฒนาสิ่งนี้ก็คือ พี แอล ซี ก็จะสำเร็จไปในหนึ่งวงรอบค่ะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าโรงเรียนควรมีการสร้างคู่มือเพื่อที่จะให้มันเป็นสิ่งที่คงทน แล้วก็เป็นวัฒนธรรมองค์กรต่อไปค่ะสำหรับ การวิจัยครั้งต่อไปก็คือควรจะพัฒนาให้เป็นรูปแบบให้เป็นโมเดลของโรงเรียนที่ฟิตกับบริบทของโรงเรียน แล้วก็สองก็คือควรดำเนินการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เมื่อวิจัยเชิงปฏิบัติการเสร็จแล้วก็ควรที่จะประเมินผลไปด้วยค่ะสำหรับข้อที่สามก็คือควรจะเพิ่มกลุ่มตัวอย่าง เพราะว่าเมื่อกี้กลุ่มตัวอย่างเป็นแค่เบสโรงเรียนเดียวอาจจะเพิ่มกลุ่มตัวอย่าง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการ แล้วก็มีความหลากหลายในประเด็นมากขึ้นสำหรับกลุ่มเอ่ยสำหรับดิฉันก็ขอจบการรายงานนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ